แสดงบัตรด้วยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ข้อหาเลยพี่โทรศัพท์ผม
พี่ใจเย็น
ประชาชน ทำร้ายประชาชน ทำร้ายประชาชน
เข้าไปทำไมไม่เชิญดีๆครับ
ดีก็ได้ครับดีก็ได้เฮ้ย ทำร้ายประชาชน เป็นผัวกูเนี่ยเยี่ยม ใจเย็นๆแล้วเนี่ยพี่เฮ้ย
ขอเสื้อคืนนะครับพี่ขอเสื้อคืนไหมครับเอาไปทำไมครับพี่ มันลักขโมยนะครับ
เสื้อขโมยนะพี่
ถ่ายรูปไว้ครับถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ปกติค่ะทุกอย่างโอเค ไปต่อค่ะ